สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยได้เดินทางมายังบ้านของพ่อบุญชูเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ พ่อบุญชูนี่เพิ่นก็อยู่ไฮอยู่ภูเนาะค่ะเฮือนซ่านอยู่ไฮอยู่ภูอยู่น้ำป่าน้ำดงเนาะค่ะ โอ้ยอย่าเฮาเถอะค่ะ อย่าเฮาเถอะมาขอโศกขอลาภซื่อๆมึงเนี่ย ท่านผู้ชม เฮาคัก อันนี้บ้านของคุณพ่อเนาะค่ะอยู่เฮือนบ่เนาะ อืมสมุน นี่แต่สมุนเนาะ คุณพ่ออยู่เฮือนบ่ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบุญชูค่ะ
อ่าสวัสดี
ค่ะ เป็นจังไดคุณพ่อฝันบ่
มันก็ฝันอยู่แล้วมันสิแม่นหรือบ่แม่นเท่านั้นล่ะ
อืมฝันอยู่คุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ อ่ะ คุณพ่อฝันก็ถือว่า โชคดีเนาะค่ะ มาตามมื้อนี้
อืม
ฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันมื้อวานนี่บ่คืนวาน
ฝันมื้อคืนวานเนาะค่ะ
เออ
แสดงว่าคุณพ่อนี่ฝันคืนวัน เสาร์เนาะคุณพ่อเนาะ
มันเสาร์บ่
คืนวันเสาร์ค่ะ เพราะว่ามาตามคุณพ่อมื้อนี้วัน อาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
ค่ะ ฝันแนวใดคะคุณพ่อ
ฝันก็ ผู้เฒ่านะมาฮ้องบอก
อืมฝันเห็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามาฮ้องบอก
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ ผู้เฒ่าผู้ชายเนาะ
เออมาเอิ้นบอกซื่อๆบ่ได้คุยกันอิหยัง
โอ้
จังว่าว่าโอ๊ย มาแบบใดน้ออีกจังว่าว่า
อืม
มาฮ้องบอก
มาฮ้องบอกเลย
เออสามโตกับสองโต
ค่ะ
พอฟ้าวไปก่อนเด้อว่าซั่น
อืม
ว้าฟ้าวไปจั่งใดวะ ฝันบ่เห็นผู้ใดอยู่ในความฝันน่ะ
โอ้ แต่ว่าได้ยินแต่เสียงแม่นบ่
ได้ยินแต่เสียง
มาฮ้องอยู่ไสบัดคุณพ่อ
ฮ้องรอทางนี่ล่ะ
โอ้หนทางไสคุณพ่อนี่บ่
เออทางเลาะนี่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่บ่หนทางนี่บ่
เออ
เพราะว่าบ้านพ่อบุญชูนี่เป็นป่าเนาะค่ะ
เออ เป็นป่า
เป็นป่าแล้วก็เป็นทางแยกเข้ามาเนาะค่ะ
ทางแยก
ฮ้องบอกอยู่หน้าหนทางเลยบ่คุณพ่อ
อยู่หน้าหนทาง
โอ้ ค่ะ
ออกมาเบิ่งฝันบ่เห็นผู้ใดน่ะเพิ่นฮ้องบอก
อืม
เชื่อเด้อเพิ่นว่า ว้า ไผน้อฮ้องบอกแนวนี้วะ
อืม
บัดมันเสียงผู้เฒ่าเคยๆได้ยินอยู่ว่าเออ
เสียงผู้เฒ่า โอ้
เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายเนาะ
เออเพิ่นก็ว่าจื่อเอาเลาว่าได้ยินแต่เสียงสามเจ็ดสี่ว่าซั่นหัว
สามเจ็ดสี่
เออสองตัวนั่นเก้าสองแล้วว่ะ
สองตัวนี่เก้าสอง
โอ้ เออ <laughs> จังว่าว่าหูเมื่อขึ้นมาว่าผู้เฒ่าทางไหนมาอันเอิ้นบอกแนวนี้ว่า
โอ้ โอ้
ฝันบ่เห็นโตว่าอยู่ในความฝันก็ได้
อืม ค่ะ
ฝันมาฮ้องบอก
หลังจากนั้นจั่งใดต่อบัดคุณพ่อ
หลังจากนั้นมาก็อันนี้แล้วหูเมื่อขึ้นมาก็มาคิดเบิ่งว่ามันแม่นหรือบ่แม่นน้อหรือมาตั๋วอีกบ่จังว่าว่า
อืม อืม งวดว่างหันก็เฉียดเนาะคุณพ่อเนาะ
เอองวดบ่หันกับอันนี้ติล่ะ
งวดว่างหันเฉียดแค่แต้มเดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเสียแต้มเดียว
แต้มเดียวเนาะค่ะ คุณพ่อให้ห้าเจ็ดเด้เนาะ
เออ ห้าห้าเจ็ด
ออกห้าแปดเด้เนาะ
เออห้าเจ็ด
คุณพ่อให้ห้าเจ็ดออกห้าแปดเนาะค่ะ แต้มเดียวเนาะค่ะ
ผิดแต้มเดียว
อ่ะ งวดนี้ต้องมาละเนาะ
งวดนี้ว่า
มันไก่มันมอแล้วต้องมาละ
สิบ่มาบ่จังว่าว่า
ค่ะ
มันก็ว่าเลขคือจังมันงามอยู่งวดนี้ว่ะ
ค่ะ ฮ้องบอกนี่ฮ้องบอกข้ามข้ามคลองเด้อค่ะ ท่านผู้ชมข้ามคลองเนาะค่ะ เพราะว่านี่เป็นคลองเนาะคุณพ่อเนาะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะ
เออข้ามคลองน้ำ
แล้วก็เป็นถนนเนาะค่ะ
ถนน
อืม มาฮ้องบอกเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อคิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเป็นผีผ่านทาง
มันก็สิผีผ่านมานี่ล่ะผ่านทางมานี่ล่ะ
อืมคิดว่าเป็นผีผ่านทาง
เออเป็นผี
อืม
เป็นอันนี้ล่ะเพิ่นเอาเพิ่นเที่ยวอยู่เรื่อยเด้แถวนี้
อืม คุณพ่อว่าเพิ่นเที่ยวแม่นบ่ เพิ่นเที่ยวสายนี้แม่นบ่
เออ เที่ยวสายนี้ล่ะ
อืมแต่ก่อนประวัติสายนี้นี่เป็น เป็น เป็นป่าแบบใด เป็นป่าช้าหรือว่าเป็น
อ๋อ
หรือว่าเป็น
มันมันมัน เป็นป่าธรรมดานี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นหอมลงไปพู้นติล่ะ
อืม มันเป็นฮ่องบ่คะ
เออเป็นหอมน้อยๆลงไปพู้นหาตรงนาเขาพู้น
อ๋อ โอ้ เป็นฮ่อง เป็นโศก เป็นหลืบลงไป
เออ
อืม เป็นห้วยแม่นบ่คะ
เออมันก็สิลงไปหาห้วยพู้นติ
โอ้ ค่ะ ได้ยินแต่เพิ่นว่าสมัยแต่กี้นี่ แถวนี้เจ้าที่แรงแม่นบ่คุณพ่อ
เออเจ้าที่แรงอยู่
โอ้
เจ้าที่เพิ่น
อืม
คันบ่อันนี้ก็ จับไปเสี่ยงพุ่นได้เจ้าที่เพิ่น
โอ้จับคนนี่บ่ไปเสี่ยง
อืม
โอ้
ดอนนั้น
เป็นดอนแม่นบ่คะ
เออนั่นดอน
ถ้าคนอีสานเขาสิเอิ้นดอนเนาะคุณพ่อเนาะ
เออดอนนั่นน่ะ
เป็นดอนอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อซี้ให้เบิ่ง
ปลาหน่อยๆอันละ
ตัวใดคะคุณพ่อ
ปลาหน่อยๆ ตุ่ม
โอ
หัว้ไห้เขานะ
นั่นหัวไฮตัวนั้นมันเป็นดอนแม่นบ่คะ
เป็นดอน
อืม
เป็นดอนเป็นดอนแล้วก็เป็นหอมลงไป
โอ้เป็นหอมเป็นเป็นโศกเป็นหลืบเป็นคล้ายๆ เป็นเป็นคล้ายๆคลองน้ำลงไปแม่นบ่คะ
เออมันก็เป็นคลองน้ำลงไปนั่นล่ะ
คล้ายๆอยู่น้ำพุแม่นบ่คุณพ่อ
เออคล้ายๆแบบนั้นล่ะ
อืม คล้ายๆอยู่น้ำพุกะสิกะสิแห้งแน่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออแห้งแน่อยู่
เจ้าที่กะสิแห้งแน่ค่ะ
เจ้าที่เพิ่น
สมัยตะกี้นี่มีการเสี่ยงฮอดคน
เสียงมันคน
อืมบัดนี้หาเห็นบ่บัดนี้
เห็นคือเก่าก็เว้าเอาติ
เห็นคือ โอ้จุดธูปจุดหยังบอกกล่าวเอา
เออ
อืมจักมือเสี่ยงจักมือคุณพ่อ
โอ้ยยังเป็นมืออยู่เดือนแล้วเอาไปเสี่ยง
อืม โอ้แต่ก็หาเห็นเนาะ
อืมหากันแซวติ
ค่ะ โอ้แต่โคบๆเลย
เออก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นที่บ้านนี่ก็
อืม
จังเห็น
โอ้
ถ้าหาบ่เห็น
อืมขนาดบ่เห็นเนาะค่ะ
อืม
ถ้าบ่แจ้งเพราะว่าเจ้าที่แห้งเนาะค่ะอ่ะ
เจ้าที่แห้ง
ในเมื่อเจ้าที่แห้ง เพิ่นก็มาบอกเลขแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เออบอกว่า
สามตัวกับสองตัวอ่ะคิดว่าจังไดก็ต้องมาละงวดนี้เนาะบ่เข้าตัวใดก็ต้องตัวหนึงละในสามตัวกับสองตัวนี้เนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อบุญชูสุขูสุคนค่ะคลิปแรกของงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขสามตัวตัวใดคะคุณพ่อ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่เนาะค่ะ
สองตัว
สองตัวนี่
เก้าสอง
เก้าสองเนาะค่ะสองตัวเก้าสองเป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะ
อ่า อันก็เป็นแนวทางไปกันนะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าคุณพ่อฝันมาตามอีกเนาะคุณพ่อแต่ว่าถ้าบ่ฝัน
เออ
อาจสิได้คลิปเดียวก็ได้ในงวดนี้เนาะค่ะ
แม่
ค่ะขอบคุณพ่อบุญชูหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
อ่า
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อบุญชูค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะพ่อบุญชูนี่ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้ชายผู้เฒ่าเพิ่นว่า ฮ้องบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะ ฮ้องมาจากหนทางเพิ่นว่าค่ะ ฮ้องบอกข้ามคลองมาเนาะค่ะ บอกว่า อย่าลืมซื้อเอาเด้อว่าสั่นงวดนี้สามเจ็ดสี่ว่าสั่น สองตัวนี่เก้าสองเพิ่นว่าอย่าลืมซื้อเด้อลองเบิงเพิ่นว่าค่ะ เป็นผีผ่านทางเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าแถบนี้เนาะค่ะสิฝันแนวนี้ประจำเพิ่นว่าผีผ่านทางมาบอกเลขเพิ่นว่าเจ้าทีแรงเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของพ่อบุญชูในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ